เสียงใครในศาลาริมทาง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตำรวจนายหนึ่ง ซึ่งขณะเดินทางไปเข้าเวรที่สภ.นางรอง ระหว่างทางฝนตกหนัก จึงได้ตัดสินใจเข้าไปหลบฝนที่ศาลาข้างทางแห่งหนึ่ง แต่ระหว่างที่นั่งรอในศาลา ตำรวจท่านนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมาข้างหลัง แล้วถามว่าจะไปไหน แต่พอหันไปดูก็ไม่เห็นมีใคร ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะหูแว่วไปเอง บวกกับเสียงฝนตกด้วย จึงตัดสินใจเปลี่ยนไปนั่งบนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างๆ พอนั่งไปอีกสักพัก ก็ได้ยินเสียงผู้ชายกับผู้หญิงคุยกัน และมีเสียงเด็กหัวเราะอยู่บนหลังคาศาลา จึงรีบขี่รถออกมาทั้งที่ฝนยังไม่หยุดตก ภายหลังจากการสอบถาม ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า เมื่อก่อน ชาวบ้านจะหามศพคนตายมาพักไว้ที่ศาลาดังกล่าว ก่อนจะเอาไปเผาหรือทำพิธีฝังในหมู่บ้าน และในปัจจุบันศาลาแห่งนี้ได้ถูกซ่อมแซมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว